แนวทางการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงด้วยการปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนฝิ่นถือเป็นแนวทางที่สามารถหยุดยั้งการปลูกพืชเสพติดสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงดูแลทรัพยากรธรรมชาติโดยรวมของแผ่นดินไทยณวันนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ บ้านเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความผาสุกของราษฎรอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อสร้างอาชีพสุจริตแก่คนในชุมชนเลอตอ พลิกฟื้นผืนป่าต้นน้ำลำธารในพื้นที่สู่ความอุดมสมบูรณ์ เพื่อสนองตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวงพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ พลิกฟื้นจากความยากจนสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยังเป็นกำลังสำคัญเพื่อช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานในการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการหลวง โดยเน้นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงานสามประการคือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เพื่อเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนบ้านเลอตอให้มีความยั่งยืนและมีความสุข
ถ้าหากว่าเราดำเนินการทั้งหมดได้เนี่ยโครงการหลวงก็ต้องเจริญต่อไปแน่นอน เพราะว่าเราจะมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อย อย่างเวลานี้ที่อตกเนี่ยเจริญมากแล้วก็ คนได้ได้รับลูกค้าเนี่ยมากมาย แล้วเราก็บริหารได้สำเร็จโดยเฉพาะผักผลไม้ต่างๆเนี่ยที่ปลอดภัยและปราศจากสารเคมีทั้งปวง
ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมีเป้าหมายหลักคือให้เกษตรกรทำการเกษตรโดยใช้พื้นที่น้อยแต่คุ้มค่าได้ผลผลิตสูง ปัจจุบันสามารถปลูกพืชผักเมืองหนาวได้ถึง สิบเจ็ด ชนิด ซึ่งก็รวมถึงเสาวรสที่ได้รับความนิยมของตลาดและเป็นไม้ผลที่เหมาะสมปลูกในพื้นที่สอดคล้องกับวิถีชุมชนที่ทำนาช่วงปลายฝน เมื่อหมดฤดูทำนาแล้วจึงปลูกผักและเก็บเกี่ยวผลผลิตเสาวรสต่อ
ก็จะเป็นการ ศึกษาและต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สารเคมี นะฮะซึ่งอันนี้เราได้รับความเชื่อถือจากประชาชนเป็นอย่างมาก นะครับในการที่ว่าผลผลิตผลิตภัณฑ์ ของโครงการหลวงเนี่ยเราจะไม่มีสารเคมีซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็เป็นการ ที่เราควบคุม อยู่เสมอ
นอกจากนี้ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ยังได้วางแผนส่งเสริมการปลูกอะโวคาโด แมคคาเดเมีย เกาลัด กาแฟ และพลับ ซึ่งเป็นพืชที่ทนต่อการขนส่ง และสามารถสร้างรายได้ในระยะยาว แนวปฏิบัติของการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง ยังประกอบไปด้วยการบูรณาการ ความร่วมมือทุกระดับ การกำหนดขอบเขตการใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง การวิจัย พัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมอาชีพ การจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจร
บ้านเลอตอ อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก ซึ่งเดิมไม่มีใคร นะดูแลขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้มูลนิธิหลวงเข้าไปดูแล แล้วเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไป เอา smart farm เข้าไป ซึ่งทำให้เขาเห็นว่า เขาไม่ได้ลำบากเหมือนรุ่นพ่อแม่แล้ว เมื่อเขามีลูกมีหลาน ณ ปัจจุบันนะเขาสามารถประสานกับทาง modern trade ได้ เห็นว่าหลายๆหลายๆ modern trade ที่ที่เข้าเข้าเข้าไปช่วยรับซื้อผลิตผลจากเกษตรกรที่ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ทำให้เขาเนี่ยมีมีรายได้มากยิ่งขึ้น
ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จึงได้เติบโตมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างยั่งยืนสืบไป ถึงวันนี้นะคะ มูลนิธิโครงการหลวงยังมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงาน ภายใต้พระบรมราโชบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดูแลทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่ดอยสูง และขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอดอย่างมั่นคงตลอดไป สวัสดีค่ะ